ผลงานดีจัดๆนะครับนักกีฬาโควต้าเอเชียนะครับทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในโคโววีลีกเกาหลีใต้นะครับทำให้ตอนนี้ทางโคโววีลีกเกาหลีใต้นะครับได้มีการปรับเงินเดือนขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับจากก่อนหน้านี้นะครับหนึ่งแสนนะครับหนึ่งแสนดอลลาร์ในการเซ็นเข้ามานะครับโดยในปีต่อไปนะครับเริ่มสตาร์ทนะครับจะสตาร์ทเป็น หนึ่งแสนสองหมื่น ดอลลาร์นะครับและปีที่สองครับมีการต่อสัญญาเกิดขึ้นจะเป็น หนึ่งแสนห้าหมื่น ดอลลาร์นะครับซึ่งต้องบอกเลยว่าข่าวเนี่ยนะครับถือว่าเป็นข่าวใหญ่สำหรับโควต้าเอเชียพอสมควรนะครับเพราะว่ามันสามารถไปชนกับทางลีกของญี่ปุ่นได้เลยนะครับโดยเม็ดเงินขนาดนี้นะครับมีโอกาสเหมือนกันที่เราอาจจะได้เห็นนักกีฬานะครับที่เล่นอยู่ในลีกญี่ปุ่นอาจจะเฮ้ยอาจจะมีการ draft ในทางฝั่งเกาหลีบ้างก็มีโอกาสเป็นไปได้นะครับซึ่งเกอร์วันนี้จะมาสรุปเนื้อหาใจความให้เพื่อนได้รับชมรับฟังกันนะครับรวมถึงนะครับแฟนๆเวียดนามครับพวกเขาก็ได้เล่นข่าวนี้เหมือนกันนะครับเขาก็รู้สึกว่าโควต้าเอเชียเนี่ยก็เป็นสิ่งที่แฟนๆเวียดนามเขาหมายปองเหมือนกันนะครับที่จะให้นักกีฬาของพวกเขาไปลงเล่นเหมือนกันซึ่งวันนี้เกอร์จัดหนักจัดเต็มนะครับรวมถึงเทียบค่าเงินแล้วด้วยว่า หนึ่งแสน ดอลลาร์เนี่ยมันประมาณเท่าไหร่ประมาณกี่บาทแสนสองประมาณเท่าไหร่ประมาณกี่บาทแสนห้าประมาณเท่าไหร่ประมาณกี่บาทวันนี้เกอร์จัดหนักจัดเต็มให้นะครับซึ่งเพื่อนๆก็เดี๋ยวดูได้เลยนะครับไม่ต้องไปคิดกันให้ปวดหัววันนี้เกอร์เตรียมข้อมูลจัดหนักจัดเต็มให้เพื่อนแล้วนะครับและเพื่อให้การเสียเวลาเราไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับก็อย่างที่พวกเราทราบกันนะครับมีข่าวออกมานะครับถือว่าเป็นข่าวใหญ่พอสมควรเลยนะครับนั่นก็คือการขึ้นเงินเดือนสำหรับโควต้าเอเชียในโคเวอร์วีลีกเกาหลีใต้นะครับจากตอนแรกนะครับ หนึ่งแสน ดอลลาร์นะครับต่อไปครับจะมีการปรับเปลี่ยนแล้วนะครับก็คือในปีแรกที่ได้รับการ draft เข้าไปนะครับจะเพิ่มเป็น หนึ่งแสนสองหมื่น ดอลลาร์นะครับและในปีต่อไปถ้าได้รับการเซ็นสัญญาต่อเนี่ยจะเพิ่มไปที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น ดอลลาร์นะครับซึ่งนะครับ หนึ่งแสน ดอลลาร์ที่ได้กันตอนนี้นะครับก็ตกหนึ่งปีนะครับจะได้ประมาณสามล้านห้านะครับซึ่งตอนนี้นะโอ๊กเอามาก็คือวันนี้เลยนะครับเทียบ rate ค่าเงินบาทณวันนี้เลยนะครับก็ประมาณสามล้านห้านะพอเพิ่มมาเป็นแสนสองนะครับต้องบอกว่าตัวเลขขยับไปเยอะพอสมควรครับจากสามล้านห้าเป็นสี่ล้านสองเลยนะเพื่อนๆโอ้โหถือว่าขยับขึ้นมาร่วมๆเจ็ดแสนเลยนะครับโอ้ถือว่านี้เป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากๆนะครับแล้วก็ถ้าได้รับการเซ็นสัญญาในปีต่อไปนะครับตัวเลขนะครับจะขยับไปที่ห้าล้านสองเลยนะครับโอ้โหต้องบอกว่าถือว่าเป็นมูลค่าเงินที่ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเลยนะครับในการไต่ระดับขึ้นไปเนาะและในการเพิ่มค่าแรงค่าเหนื่อยนะตอนนี้นะครับผมบอกได้เลยว่าตรงนี้มีส่วนสำคัญมากๆนะครับกับการตัดสินใจไปเล่นนะไม่ว่าจะเป็นลีกญี่ปุ่นหรือลีกเกาหลีใต้เนี่ยโอ้โหถือว่ายอดเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับกับการขึ้นค่าเหนื่อยค่าแรงนะตอนนี้นะครับโดยสื่อเกาหลีครับพวกเขาจับจ้องไปที่สองคนครับเขาบอกว่าตัวหลักๆนะครับในการที่จะได้รับการต่อสัญญาเนี่ยเขามองว่าผู้เล่นอย่างเมกาวาตีและพรพันธ์ครับถือว่าเป็นผู้เล่นที่เขามองว่ามีโอกาสได้รับการต่อสัญญามากๆเลยนะครับและการขึ้นเงินเดือนเนี่ยในปีที่สองเพิ่มขึ้นเป็น ห หนึ่งแสนห้าหมื่น ดอลลาร์เนี่ยพวกเขาบอกว่าจุดตรงนี้น่าจะเป็นการรักษาผู้เล่นได้ง่ายมากขึ้นให้อยู่กับทีมต่อไปนะครับซึ่งเขาก็มองว่าจุดนี้คือจุดสำคัญนะครับที่ทำให้พรพันธ์กับเมกาวตีอาจจะต่อสัญญากับทีม ไอ บี เค แล้วก็กับทีม Red Spark ได้ง่ายขึ้นนะครับซึ่งในบรรดาตัวแทนสโมสรของพวกเขาครับก็รู้สึกว่า happy นะกับการที่เพิ่มเงินเดือนให้กับนักกีฬาโควต้าเอเชียนะครับเพราะว่าต้องยอมรับกันจริงๆว่าโควต้าเอเชียในปีนี้ทำผลงานได้ค่อนข้างยอดเยี่ยมครับไม่ว่าจะเป็นพรพันธ์เมกาวตีรวมถึงวิภาวีสีทองน้องสองของเราด้วยนะครับส่วนโมเมจริงๆอกว่าก็ไม่ได้แย่นะเพื่อนก็ถือว่าผลงานก็โอเคในระดับหนึ่งนะครับเพียงแต่ว่าผลงานของทีมไฮพาร์เนี่ยไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ในปีนี้เนาะ โอกว่าตรงจุดตรงนี้นะครับเลยเป็นจุดพิจารณาสำคัญของ โคเวอร์วีลีกในครั้งนี้ครับแหมต้องบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมนะครับแอดรู้สึกดีใจแล้วก็รู้สึก happy ไปกับบรรดาผู้เล่นที่ได้ไปเล่นในโควต้านี้จริงๆครับคือการได้เงินเดือนเยอะขึ้นเนี่ยโอ๊คมองว่าเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมแล้วก็ต้องบอกกันตรงๆนะว่าสมค่าเหนื่อยครับฟอร์มการเล่นของแต่ละคนในโควต้าเอเชียถือว่ายอดเยี่ยมเลยนะครับซึ่งทางฝากฝั่งไทยก็อย่างที่เราบอกครับแฟนๆก็รู้สึก happy นะครับที่ได้รับเงินเดือนเยอะขึ้นนะที่นักกีฬาของเราเนี่ยจะได้มีเงินเดือนเยอะขึ้นทีนี้เราไปดูทางฝากฝั่งของทางเวียดนามกันบ้างครับว่าพวกเขารู้สึกอย่างไรกันบ้างครับแน่นอนครับพวกเขามีการเล่นข่าวนี้นะว่าจะมีการเพิ่มเงินนะครับจาก หนึ่งแสน ดอลลาร์เนี่ยเพิ่มไปเป็น หนึ่งแสนสองหมื่น ในปีแรกแล้วก็ไปเป็น หนึ่งแสนห้าหมื่น ในปีที่สองนะครับและแน่นอนครับพวกเขาก็มีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับแฟนๆเวียดนามเนี่ยครับคอมเมนต์แรกเขาบอกว่าเงินเดือนเนี่ย สองแสน เขายังรู้สึกน้อยไปเลยนะเมื่อเทียบกับฝีไม้ลายมืออะไรประมาณนี้นะครับคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าก็ถือว่าเป็นเงินเดือนที่น้อยนะเพราะเขารู้สึกว่าโคโววีลีกเนี่ยเล่นกันตลอดเลยเล่นกันทุกวันเลยนะครับไม่เหมือนลีกญี่ปุ่นที่เล่นเฉพาะเสาร์อาทิตย์เขาบอกว่าเงินเดือนอันนี้เขารู้สึกว่ามันน้อยเกินไปนะครับคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าถ้าบิสตูเย็นไปเนี่ยอย่างน้อยนะครับก็ต้องได้ หนึ่งแสนแปดหมื่น ดอลลาร์นะครับโอ้โหอันนี้ไม่รู้เอาฮาหรืออะไรนะแล้วก็มีคนมาตอบเลยครับว่าประมาณว่าจะได้จริงหรืออะไรประมาณเนี้ยและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าวิภาวีเงินเดือนซีซั่นนี้เท่าไหร่นะครับแล้วก็ไม่ได้มีใครมาตอบเขาเนาะคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าจริงๆเนี่ยการไปเล่นที่เกาหลีเนี่ยมันเป็นอะไรที่มีความสุขมากเลยนะเราน่าจะส่งนักกีฬาไปเล่นบ้างและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าเราจะทำให้เด็กเวียดนามเนี่ยได้ไปเล่นในหลายๆลีกคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าสาวเวียดนามเนี่ยฉันเชื่อว่าเขาจะไม่ไปสมัครมั่นใจได้เลยและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าฉันรอวันที่นักกีฬาเวียดนามเนี่ยจะไปเล่นในลีกของเกาหลีใต้คอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่านักกีฬาเวียดนามเนี่ยน่าลองเหมือนกันนะการได้เงินเดือนที่สูงเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมควรจะไปลองนะแล้วก็นี่ก็เป็นคอมเมนต์ของแฟนเวียดนามครับซึ่งก็ต้องบอกว่าส่วนใหญ่พวกเขาก็อยากให้นักกีฬาเขาไปลองแหละนะครับเพราะว่ามันก็ได้เงินเยอะนะถือว่าได้เงินเยอะพอสมควรนะครับก็เขาก็อยากจะเห็นนักกีฬาเวียดนามไปโลดแล่นนะครับในในลีกของเกาหลีนะครับก็เดี๋ยวต้องดูครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับจะมีไปเล่นหรือไม่ ในฤดูกาลหน้านะครับซึ่งก็น่าจะเป็นอะไรที่ดับกันสนุกสนานเฮฮาแหละอกเชื่อว่าด้วยการให้ค่าเงินระดับนี้นะเออก็น่าสนใจเหมือนกันครับว่าฤดูกาลหน้าลีกเกาหลีจะดุเดือดมากแค่ไหนนะครับเพราะว่าหลายๆคนก็ชื่นชอบในลีกเกาหลีแหละเพราะว่ามันเป็นอะไรที่ดุเดือดนะในความดุเดือดเนี่ยคือมีทุกวันมันกลายเป็นว่าตอนแรกที่มีทุกวันเนี่ยแอดก็คิดว่าเฮ้ยหลายๆคนดูวอลเลย์ทุกวันจะเบื่อเปล่านะแต่ไม่ใช่กลายเป็นติดเพื่อนๆหลายคนเนี่ยดูนักกีฬาไทยลงแข่งดูทุกวันทุกวันทุกวันบางทีไม่มีนักกีฬาไทยลามไปดูคู่อื่นที่ไม่มีนักกีฬาไทยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันกลายเป็นว่าเราเสพติดทุกวันแล้วกลายว่าติดวอลเลย์ทุกวันอ่ะก็ถือว่าเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมแล้วทางเกาหลีเขาก็ดึงตรงนี้ได้ดีนะเพราะก็รู้สึกว่าแฟนๆเกาหลีนะในประเทศเขาเนี่ยก็คงจะรู้สึกแบบเดียวกับเราแหละด้วยความที่วอลเลย์มันดูทุกวันดูไปดูมามันกลายเป็นกิจวัตรประจำวันของคนในประเทศเขาไปแล้วตอนนี้ก็ลามมาเป็นกิจวัตรประจำวันของคนในประเทศไทยไปแล้วด้วยครับก็ถือว่าเกาหลีพวกเขาก็วางในเรื่องของการถ่ายทอดสดการดึงดูดให้ลีกเขาน่าสนใจเนี่ยพวกเขาทำได้ดีจริงๆในเรื่องนี้นะครับแล้วยิ่งมาเพิ่มค่าแรงค่าเหนื่อยแบบนี้เนี่ยแหมโอก็แอบคิดเหมือนกันนะถ้าแบบว่าตัวเด็ดๆของเรานะที่อยู่ญี่ปุ่นแล้วเกิดว่าอยากโยกมาเล่นเกาหลีเนี่ยโอ้โหโอ๊กว่าลีกอาจจะสั่นสะเทือนลีกอาจจะระเบิดเป็นพลุแตกได้เลยนะครับเพราะว่าแหมมันอาจจะสนุกมากๆเลยก็ได้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราดูกันต่อไปนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะแต่แนวโน้มมาแบบเนี้ยโอ๊กว่ายอดเยี่ยมมากๆเพราะอย่างตัวเลขที่โอ๊กบอกไปครับจากนะครับ หนึ่งแสนดอลลาร์นั่นก็คือสามล้านห้าเนี่ยโอ้โหถ้าเป็นแสนสองเนี่ยก็ขึ้นไปถึงสี่ล้านสองและถ้าได้ต่อสัญญาไปอีกก็จะเป็นถึงห้าล้านสองเลยเพื่อนๆโอ้โหตัวเลขขยับได้เยอะแล้วก็ถือว่าน่าพอใจมากๆครับโดยเฉพาะในปีที่สองนะครับได้ห้าล้านสองอ่ะเพื่อนๆโอ๊กว่าปีหนึ่งได้ห้าล้านสองเนี่ยเล่นสักห้าเล่นสักห้าปีเล่นสัก สองสาม ปีเนี่ยเงินเก็บมีโอ้โหมีเป็นสิบ สิบล้านเหยียบได้ถ้าเล่นสามปีอ่ะเออซึ่งอันนี้โอ๊กมองว่าเป็นอะไรที่ดึงดูดแล้วก็น่าสนใจซึ่งเกาหลีพวกเขาก็ทำได้ยอดเยี่ยมนะครับในการดึงดูดณจุดจุดนี้เนาะและนี่เป็นเรื่องราวทั้งหมดที่โอ๊กนำมาฝากกันเพื่อนนะครับไม่เห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับใครยังไม่ได้กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งสามารถกดให้กันเพื่อเป็นกำลังใจให้กันได้นะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ